สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พาทำสวน <laughs> นี่สวนหย่อมเฮา สวนน้อยๆ เฮานี่แหละ ปีกายนี่แหละ นี่เฮ็ดแปลงผักได้สามแปลงหรือว่าสามหนานเนาะ นี่เฮาก็สิปลูกอันมะเขือ มะเผ็ด แล้วก็ผักกาด ผักหอมป้อมไว้กิน อันแปลงผักข้อยก็เหม็นขี้แมว แมวบ่ขี้เลย คือสิงามของดอกผักนี่ เหม็นขี้แมวก็เฮ็ดจั่งใดดีว่า หว่านผักบ่แม่นมันสิมาขุดบ่วะ ลองเบิ่งแบบหดน้ำซุ่มๆ มันสิมาขุดอยู่บ่ ก็ได้ โอ้ย ยอม สิเฮ็ดจั่งใดดีวะ ปีกายนี่มันบ่มีแมวเด้ ปีนี้เพิ่นแมวหลาย ก็ขุดแปลงผักข้อยเบิด มา อันดับแรกปลูกมะเขือ มะเผ็ดก่อน มะเขือนี่ก็ซื้อมาพี่น้อง ซื้อเป็นเบี้ยมา เขืออันนี้แหละ เขืออันเดียวกันกับนี่แหละ เขือขาวนี่ เขือแบบนี้แหละ อันนี้ต้นแต่ปีกายนี่ อันนี้นะ โอ้ย อันนี้ก็จะได้หักทิ่มซะง่านี่ โอ้ มันเป็นหมากอยู่ มันก็เอาดินออกก่อน ปลูกใส่กระถางได้ มันจะยกย้ายไปง่าย นี่แหละ ไผแบบว่ามีพื้นที่น้อยพี่น้อง เฮาก็ปลูกใส่กระถางเอา เฮือนสาวเพียวก็พื้นที่มันน้อย แล้วก็มันเป็นหินแห่ซะส่วนหลาย <laughs> ก็เลยใส่กระถางเอาแบบนี้ก็ได้เนาะ มันก็บ่ได้ยากดอก คุมื้อนี้ก็ใส่กระทงกระถางไปก็พอได้กิน เฮาบ่ได้ปลูกขาย ก็ปลูกใส่กระถางก็พอได้กิน เอ้า คือบ่ออก ฮากมันแน่นแล้วเด้อนี่ จีก เฮาก็จีก นี่ ซื้อมาต้นละ 15,000 กีบ เงินไทยก็ 20 บาทน้อยหนึ่ง งมขี้ดินอีกละข้อย <laughs> ถุงมือก็บ่ใส่ บ่มีถุงมือเฮ็ดสวน ถุงมือสีส้มเนาะ บ่เอาออกเด้อพี่น้อง บ่แยกออกเนาะ ปลูกเบิดนี่เลย เพราะว่าแยกออกมันเสี่ยงที่ตายเนาะ ฮากมันติดกันแล้ว ไปแยกออกมันบ่ได้ ปลูกไว้นี่แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นนำกันเบิดเลย นี่เริ่มเป็นดอกละ ทางนี้ปลูกหมากเผ็ดพี่น้องเอ้ย หมากเผ็ดกะบ่มีเบิด อันเขาเอาลงแล้วเขาได้ขายดี มีคนมาเอาไปปลูก เหลือแค่กระถางเดียวให้ข้อยนี่ หมากเผ็ดอันเป็นหมากเผ็ดเขือเด้อพี่น้อง หรือว่าหมากเผ็ดอันขาวหั่นล่ะ หมากเผ็ดพื้นบ้านหั่นนะ หมากเผ็ดอันนี้มันจะอยู่ได้โดน แล้วก็ทน เผ็ดพร้อม <laughs> ที่เฮามักกินหั่นล่ะ ที่เฮามักซื้อใส่แกงหน่อหมอกหน่อไม้อันนั้นน่ะ เผ็ดพื้นบ้านนะ หรือว่าไทยเอิ้นเผ็ดพริกกะเหรี่ยงหั่นนะ โอ๊ะ พระเจ้าจอร์จ อ๋อ นี่ก็บ่แยก ปลูกมันนี่ล่ะ แยกย่านมันตุย หรือว่าสิแยกบ่วะ หมากเผ็ดเขือ เผ็ดอันนี้กะมันกะทนต่อโรค เพราะมันบ่ค่อยเป็นโรค เผ็ดอันนี้ทนโรคอยู่ บ่ค่อยเน่า บ่ค่อยหยังง่ายหั้นนะ เผ็ดอันนี้ เผ็ดพื้นบ้าน อยู่ได้ โอ้ โดนได้ ถ้าเฮาดูแลมันดีนะ อยู่ได้เป็น 2-3 ปีพุ้นบ่ บางคนเขาปลูกนะ ต้นสูงพร้อมได้เผ็ดอันนี้ ถ้าเฮาไปปลูกว่าใกล้ต้นไม้สูงๆ แหม มันก็จะสูงไปนำต้นไม้ <laughs> เราจะแบบเห็นอยู่ท่วมหัวเลย หมากเผ็ดอันนี้นะ มันสูงไปนำต้นไม้ที่มันอยู่ใกล้นะ มันจะยืดแย่งแสง หาแสงนำต้นไม้หั้นล่ะ แต่มีกระถางเดียวเฮ้ย เขาเอาไปเบิด เหลือแค่นี้ มันเลยจำเป็นได้เอามาแล้วจั่งไปเบิ่งใหม่ อันนี้แยกออกมาได้ ที่เหลือแยกบ่ได้ละ ฮากติดกัน ใส่นี่ ปลูกกระถางนี่เลย แบบนี้แหละ มันจั่งบ่มีหญ้า บางเทื่อก็ได้ ปลูกแบบนี้ ถ้าว่าปลูกอันลงดินแล้ว หญ้าก็หลาย อ้าว มะเขือประมาณสามเนาะ ปลูกใส่หั่นนำก็ได้ หมาดิ้นหมา กระถางหลายได้ <laughs> ปลูกได้หมด ถ้าสดชื่น สิเอานี่ใส่เด้อพี่น้อง อันนี้นั่นยองมะพร้าวหั้นนะ แล้วก็จะตัดเป็นมุ่นๆ แบบนี้ ก็โรยให้มันดินมันชื้นเนาะ มันเก็บกักความชื้น บางคนก็จะเอารองก้นกระถาง แต่พี่เอาลืม ก็เลยเอา <laughs> โรยทางเทิงก็ได้ <laughs> รองก้นกระถางเพื่อให้ดินมันเก็บกักความชื้น แล้วก็เฮ็ดให้น้ำมันไหลซึมได้ง่าย บ่ให้ดินมันแน่นเกินไป แบบนี้ก็ได้ดอก หว่านผักได้บัดนี้ <laughs> มีอันผักกาดดอกนี่นะ พันธุ์สีเขียว อันหอมป้อม อันนี้หอมป้อมนี่จะบ่แส่ จะบ่ทุบ หว่านอันนี้เลยเนาะ มันก็ขึ้นอยู่แบบนี้ แต่ว่ามันจะขึ้นช้ากว่าเฮาไปแส่ไปทุบมันนะ เอาแบบนี้เลย ขึ้นช้าก็อย่ามัน เพียงแต่มันขึ้นก็พอ อันนี้ผักกาดซอย หรือผักกาดหิน เฮาคั้นส้ม สามสหายนี่พอ <laughs> ยังผักหอมบั่วยังบ่ทันมีอยู่ กายนี่กะตุยเบิด ต้องไปหาซื้อต้นมัน หรือว่าหาขอปันนำเขาแถวบ้านเนี่ย <laughs> มาปลูกผักหอมบั่วนะ หว่านหอมป้อมก่อน อุกอ่าง โอ้ จะได้วะ หว่านแล้วแมวสิบ่มาควัดของข้อยบ่ อุกอ่างอยู่ได้นี่ หอมป้อม บ่ได้ทุบได้ทับเลย มันก็ขึ้นอยู่ดอก มันเป็นหอมป้อมใหม่อยู่อันนี้นะ ถามเขา แต่ว่ามันจะขึ้นช้า ถ้าเฮาบ่แส่บ่ทุบบ่หยังนะ อย่ามัน พอดีหนานหนึ่งนี่ก็ โอ้ กินส่ำใด มันขึ้นนะ กินก็ฮอดบ่ทัน ปีกายดู จนออกดอก บ่ได้กินคู่มื้อ ผักหอมก็ได้ พอดี ต่อมาผักกาดดอก กาดซอม <laughs> ดอกออกซอม กาด ผสมกันเลย ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຜັກສວນຄົວນີ້ແຫຼະ. ຮອດຍາມນີ້ທຸກປີມາ ສາວພຽວກໍຕ້ອງໄດ້ປູກ ເພາະວ່າໜຶ່ງມາສາວພຽວກໍມັກເຮັດສວນຢູ່ແລ້ວ, ສອງມາເຮົາກໍໄດ້ເກັບກິນຫັ້ນນະ. ບາງຢ່າງເຮົາກໍຊື້ບ້າງ ບາງຢ່າງກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ ຖ້າເຮົາປູກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ໝາກເຜັດ ມະເຂືອບໍ່ ຜັກຫອມບໍ່ ຜັກກາດບໍ່ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ ຖ້າເຮົາປູກເນາະ. ມັນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າທຸກຍາກລຳບາກຫຍັງ ເພາະວ່າເຮັດສ່ຳນີ້ກໍຄືຜັກສວນຄົວຂອງແທ້ຕິດຄົວເລີຍ. ຢາກກິນກະຍ່າງເຂົ້າມາສວນເລີຍ ກໍຄືປີກາຍແຫຼະ ສາວພຽວກໍປູກແບບນີ້ຕະຫຼອດທຸກປີ. ຖ້າວ່າບໍ່ມີດິນ ສາວພຽວກໍຫາກະຖາງມາປູກ ພໍໄດ້ເກັບພີ່ນ້ອງ. ຍາມນີ້ເພິ່ນປູກ ເຮົາກະໄດ້ປູກນຳເພິ່ນຫັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າອີ່ຫຍັງ. ຖ້າວ່າຄົນບໍ່ມັກເຮັດສວນ ເພິ່ນກະຊິບໍ່ໄດ້ປູກດອກ. ແຕ່ສາວພຽວກະມັກເຮັດສວນຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ກະບໍ່ໄດ້ມັກເຖິງຂັ້ນປານນັ້ນດອກ ແຕ່ວ່າທຸກປີສາວພຽວກໍຕ້ອງໄດ້ປູກ. ມັນຕ້ອງມີຜັກໃຫ້ເຮົາຊົມເຊີຍນະ ຮອດຍາມນີ້ມາ ຍາມໜາວມານະພີ່ນ້ອງ. ຫັ້ນແຫຼະ ສ່ວນມາກສາວພຽວກໍຈະປູກແຕ່ຍາມໜາວ ຍາມຝົນປູກບໍ່ໄດ້ດອກ ມັນເປື່ອຍ ມັນປູກຍາກ. ນີ້ແຫຼະ ມີຜັກກາດ ມີຜັກຫອມ ດຽວຫາຜັກຫອມບົ່ວມາປູກອີກ ເພາະວ່າກະຖາງເຫຼືອຫຼາຍຢູ່. ເອົ້າ ຖ້າຕິດຕາມການຈະເລີນເຕີບໂຕຂອງມັນນະພີ່ນ້ອງ ດຽວຈະຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເລື້ອຍໆ. ຜັກກາດນີ້ຂຶ້ນໄວຢູ່ ສອງສາມມື້ກໍຂຶ້ນລະ ເກີດລະຜັກກາດ. ໃຫ້ມັນຕິດກ່ອນ ມະເຂືອກໍດຽວເຮົາຈັ່ງເອົາປຸ໋ຍມາໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ ກະມີຄວາມສຸກທາງໃຈ ແລ້ວກະໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນນຳມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເຮັດສວນກໍແກັກໆໄປ ແຕ່ລະມື້ກະນີ້ແຫຼະ ຮອດຍາມມັນກະປູກໄວ້ກິນພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ໃຜມັກຄລິບນີ້ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊພີ່ນ້ອງ ພາເຮັດສວນຊື່ໆດອກ. ຫັ້ນແຫຼະ ອັບເດດກັນ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.